สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและผู้ติดตามอาจารย์ดร yasothara สิริภาประภากรนะคะ อันนี้นะคะวันนี้อาจารย์ดรนะคะพาทุกท่านนะคะมาลงพื้นที่นะคะ โรงเรียนบุบุ นะคะโรงเรียนบ้านบุวิทยาสรรค์นะคะถือว่าเป็นโรงเรียนที่มีโบราณสถานนะคะแหล่งโบราณสถานอยู่ในพื้นที่ข้างหน้าโรงเรียนเลยนะคะก็คือสนามนั่นเอง อันนี้ชนิดของโบราณสถานนี้เป็นที่พักคนเดินทางนะคะศิลปะแบบบายุนนะคะ สร้างในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะคะแห่งเมืองพระนครนะคะที่ทรง ขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ในยุคอาณาจักรขอมโบราณที่เราได้ทราบกันดีดังนั้นการสร้างนะคะการสร้าง ตรงนี้นะคะถือว่าเป็นพระบรมราชโองการให้มีการ สร้างนะคะ ที่นี่ขึ้นเพื่อให้เป็นที่พักของคนเดินทางดังนั้นแหล่งที่นี้นะคะจึงถือได้ว่าเป็นแหล่ง ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมและก็เป็นแหล่งชุมชนโบราณมีอายุนะคะ หลายร้อยปีเพราะในพื้นที่โบราณสถานที่นี่มีการขุดได้กระดูกได้เศษเครื่องปั้นดินเผานะคะได้ ข้าวของโบราณได้กำไรนะคะที่ทำด้วยสำริดนะคะบางท่านอาจจะขุดได้เทวรูปนะคะหรือพระพุทธรูปก็มีด้วยนะคะดังนั้นที่นี่จึงมีชื่อว่าปราสาทบ้านบุนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลจระเข้มากอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะคะเป็นธรรมศาลาประจำที่พักคนเดินทางนั่นหมายถึงว่าธรรมศาลานี่ก็คือเป็นที่สำหรับการ สักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะมีรูปเคารพเป็นพระพุทธเจ้าพระเภสัชครุเวทุริยประภาหรืออาจจะเป็นพระ อวโลกิเตศวรก็เป็นได้ภายในนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นทางเกวียนแบบโบราณนะคะที่อยู่ตรงนี้นะคะส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นบาราย ทางขวามือหันหน้าออกมาทางทิศตะวันออกตะวันออกทุก ศาสนสถานนะคะหรือโบราณสถานมักจะมีบารายซึ่งบารายที่นี่นะคะมีมาแต่เดิมแต่ยังไม่มีการปรับแล้วก็ขุดตกแต่งแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะคะฉะนั้นปราสาทบ้านบุหรือธรรมศาลาแห่งนี้มีบารายอยู่สองแห่งนะคะด้วยกันนะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปชมอีกแห่งหนึ่งเนาะว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ